มีเพื่อนผมคนหนึ่งครับที่เขารับเหมาก่อสร้างนะครับเขาขับรถญี่ปุ่นไปคุยกับลูกค้า ซึ่งเป็นรถธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าลูกค้าปฏิบัติกับเขายังไง ลูกค้าพูดกับเพื่อนผมคนเนี้ยประมาณว่าไปขอเงินจากเขาอะอะไรประมาณเนี้ยจนกระทั่งเพื่อนผมอะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็ไปเจอคนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาเหมือนกันกับเขาเนี่ยแต่คนคนนั้นน่ะขับรถยุโรปแล้วเวลาคนคนนั้นนะครับไปคุยกับลูกค้าน่ะรู้สึกว่าลูกค้าจ่ายเงินให้กับคนที่ขับรถยุโรปอะง่ายเหลือเกิน เพื่อนผมก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันตัดสินใจไปซื้อรถยุโรปเบนซ์ S Class ป้ายแดง แล้วก็เอารถคันเนี่ยเวลาที่ไปคุยกับลูกค้านะครับไปเจอลูกค้าเนี่ยขับป้ายแดงไปเลยขับรถคันเนี้ยไปเลย แล้วคุณรู้ไหมครับว่าปฏิกิริยาของลูกค้าหลังจากเนี้ยเป็นยังไง ลูกค้าเขารู้สึกว่าอยากจะจ่ายเงินให้กับเพื่อนผมคนเนี้ยมากกว่า อันนี้เพื่อนผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วงานที่เขารับนะครับราคาก็หลัก 10 ล้านหลักร้อยล้านน่ะถ้าขับรถยุโรปไปนะครับมันจะปิดงานง่ายมาก แต่ถ้าขับรถญี่ปุ่นธรรมดาบ้านๆเหมือนที่เราขับกันนะเพื่อนผมว่าปิดงานแบบแทบจะไม่ได้เลย เหตุผลเพราะว่าอะไร คือลูกค้าเขาจะตีความไปแล้วว่าเอ้ยคุณขับรถยุโรปคุณขับรถราคาขนาดเนี้ยแสดงว่าต้องมีคนไว้ใจคุณเยอะแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าขับรถญี่ปุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับลูกค้าเขาจะตีความว่าเอ้ยทำไมขับรถแบบเนี้ยแสดงว่าไม่มีใครอยากซื้อของคุณเลยใช่ไหมไม่มีใครอยากทำงานกับคุณเลยใช่ไหมคือมันเป็นแบบนี้จริงๆครับใครที่มีสินค้าอยู่ในมือแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ขายดีจนของไม่พอขายเนี่ยขอคำปรึกษาจากผมได้นะครับทักแชทมาได้เลยผมบ๊อบบี้ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์